ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปีพุทธศักราช 2520 ลักษณะองค์พระมีความใหญ่เมื่อเทียบกับพระปิดตารุ่นอื่นๆเนื้อผงใบลาน จะมีเม็ดมวลสารไม่ได้เป็นสีเทาดำล้วนๆ นิ้วกลางของมือขวาองค์พระยาวที่สุดร่องลึกระหว่างขาและใต้ศอกลึกมาก ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ใบหูชัดเจน ด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเห ส่วนมากจะพบเจอเกศาหลวงปู่หลายเส้น จำนวนการจัดสร้างพระปิดตาจัมโบ้รุ่นนี้มี3เนื้อด้วยกัน คือ 1. เนื้อผงใบลาน จำนวนการจัดสร้าง 1,272 องค์ สนนราคาเช่าหาเนื้อนี้อยู่ที่ 500,000 ถึง 600,000 บาท 2. เนื้อเกสร จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 57 องค์ สนนราคาเช่าหาอยู่ที่ 1,500,000 บาท ถึง 2 ล้านบาท และ 3. เนื้อผงสมเด็จ จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 16 องค์ สนนราคาเช่าหาอยู่ที่ 2,500,000 บาทขึ้นไป หลวงปู่โต๊ะ อดีตเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพี เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เป็นพระคณาจารย์ที่รู้จักด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทุกชนชั้น ท่านพร้อมด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมี หลวงปู่โต๊ะท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติอันดีงาม มีกิริยามารยาทที่งดงาม มีความสุภาพอ่อนโยน มีความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ และท่านเคยได้เจอเกี่ยวกับโรคระบาด หลวงปู่ท่านเห็นคนหลายคนไม่สบาย ท่านก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะท่านเองก็เป็นโรคนี้ด้วยเหมือนกัน ท่านจึงตั้งจิตว่า หากท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ท่านจงหายจากโรคนี้ แต่ถ้าท่านหมดบุญแล้ว ก็ขอให้มรณภาพลง ในตอนกลางคืนท่านได้นิมิตว่า หลวงพ่อบ้านแหลมได้นำน้ำพระพุทธมนต์มาเจริญให้ พอตื่นมาท่านก็ได้ดื่มน้ำพระพุทธมนต์ และสุดท้ายท่านก็หายจากโรคนี้ ส่วนทางด้านพระเครื่องของท่านก็มีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์มากมาย จากเหนือจรดใต้ ทั่วประเทศไทย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย และท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพี เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2456 จนถึง 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2524 จนกระทั่งมรณภาพ รวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษา พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนานถึง 3 ไตรมาส คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 ถึง 2523 ลักษณะองค์พระ ขนาดองค์พระกระทัดรัด สัดส่วนดูงดงาม จึงได้รับความนิยมมากในพระปิดตารุ่น 3 ไตรมาส ด้านหน้าองค์พระ ร่องระหว่างมือลึก พิมพ์จะชัดเจน เส้นแตกเฉียงที่ปลายนิ้วกลางของมือขวา กลางหน้าผากมีรอยบุ๋มๆตื้นๆ นิ้วกลางของมือซ้ายเป็นเส้นขดเล็กน้อย ส่วนด้านหลัง ขอบมีเนื้อปิ้นบ้าง เป็นหลังยันนะ หางยันนะเอียงซ้ายเล็กน้อย บริเวณหยักที่ต่อลงมาจากหางยัน เป็นร่องชัดเจน พิมพ์อักขระยันต์ชัดเจน ลึกดูคมชัด จำนวนการจัดสร้าง ปลดหนี้หลังยันนะ เนื้อผงเกสร บรรจุตะกรุดคู่ จำนวนสร้าง 3,000 องค์ บรรจุตะกรุด3ดอก จำนวนสร้าง 10 องค์ พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะเนื้อผงใบลานบรรจุตะกรุดเดี่ยวจำนวน 22,040 องค์ จากประสบการณ์ของผู้ที่นำพระปิดตารุ่นนี้ไปบูชาติดตัว พบว่ามีคุณวิเศษทางด้านเมตตา โชคลาภ โดยเฉพาะทางด้านการเงินช่วยให้หลายๆคนปลดหนี้ได้จริงๆ คนที่ปลดหนี้แล้วส่วนมากจะบูชาปิดตาเงินล้านต่อเลยครับ พระปิดตารุ่นนี้สาเหตุที่เรียกกันว่ารุ่นปลดหนี้ เพราะว่าเวลาที่หลวงปู่โต๊ะหยิบพระพิมพ์นี้ให้ใคร ท่านจะกล่าวให้พรว่าขอให้หมดหนี้หมดสินนะ และเป็นจริงอย่างที่หลวงปู่ท่านกล่าว เพราะหลวงปู่ได้เมตตาปลุกเสกนานถึง 3 ไตรมาส คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 ถึงปีพุทธศักราช 2523 พระปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระปิดตารุ่นนี้เองเมื่อทางวัดนำออกมาให้บูชาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ทำให้ทางวัดได้รับเงินทำบุญร่วมกับพระพิมพ์อื่นๆรวมกันแล้วได้เงินถึง 1 ล้านบาทเศษ นับเป็นครั้งแรกที่ทางวัดมีเงินล้านบาท จึงเรียกชื่อพระปิดตารุ่นนี้ว่า พระปิดตาเงินล้าน นับว่าเป็นพระปิดตาที่มีทั้งพุทธคุณสูงส่ง และมีชื่อที่เป็นมงคลอย่างมาก ด้านหน้าองค์พระนิ้วมือชัดเจน ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ ใบหูชัดเจน ล่องลึกระหว่างขาลึกคมชัด ส่วนด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเห ขอบด้านหลังมีเนื้อปิ้นบ้าง พิมพ์อักขระยันชัดเจน พระปิดตาที่ได้รับความนิยมสูงมากเป็นอันดับต้นๆ ผู้ที่นำไปบูชาล้วนประสบพบเจอความสำเร็จ มีเงินทองหมุนเวียนคล่องตัว และปากต่อปากทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทวีคูณ จำนวนการจัดสร้างเนื้อผงใบลานตะกรุดเดี่ยวนี้สร้างจำนวน 3,091 องค์ เนื้อผงใบลานตะกรุดคู่จำนวนการจัดสร้าง 548 องค์ เนื้อเกสร เนื้อผงเกสรตะกรุดเดี่ยวสร้าง 4,480 องค์ ขนาดองค์พระกว้าง 2 เซนติเมตร สูง 2.6 เซนติเมตร เหมาะสำหรับผู้หญิงคล้อง พุทธคุณของพระปิดตารุ่นนี้เชื่อกันว่า มีโชคลาภและเป็นเมตตามหานิยม หนุนเงินหนุนทอง มีเงินทองใช้จ่ายคล่องตัว พระปิดตาจัมโบ้2ปลุกเสกนานถึง 3 ไตรมาส คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 ถึงปีพุทธศักราช 2523 ลักษณะมีขนาดขององค์พระใหญ่ที่สุดในบรรดาพระปิดตารุ่น 3 ไตรมาส ด้านหน้านิ้วดูเรียวเป็นธรรมชาติ บางองค์กดพิมพ์ได้คมชัด จะเห็นเล็บยาวๆวิ่งขึ้นมาจากนิ้ว ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ ใบหูคมชัดเจน มีติ่งเนื้อข้างใบหูด้านซ้าย ด้านหลังพิมพ์อักขระชัดเจน ด้านหลังเป็นยันต์สุกิจมา เส้นแนวฉากในยันต์เป็นเส้นแนวตรงชัดเจน จำนวนการจัดสร้าง 1. เนื้อผงเกสรจำนวนสร้าง 3,056 องค์ 2. เนื้อผงใบลานจำนวนสร้าง 34,974 องค์ 3. เนื้อผงธูปกรรมฐานจำนวนสร้าง 2,700 องค์ จากประสบการณ์การเล่าขานของผู้ที่นำไปบูชาติดตัว พบว่ามีคุณวิเศษทางด้านเมตตา โชคลาภ นอกจากนั้นทางแคล้วคลาดปลอดภัยก็เชื่อถือได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีนายตำรวจทหารได้รับพระราชทาน พระปิดตารุ่นนี้จากสมเด็จพระราชินีนาถเมื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ได้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคน จนทำให้ข้าราชการเกิดความเชื่อมั่นศรัทธา นิยมพระปิดตารุ่นนี้เป็นอย่างมาก พระราชสังวราภิมลหรือหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน เป็นอดีตเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพี เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดธนบุรีในอดีต เป็นพระคณาจารย์ที่รู้จักกันดี ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทุกชนชั้น ท่านพร้อมด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมี หลวงปู่โต๊ะนั้น ท่านเป็นพระที่มีศีลวัตรปฏิบัติอันงดงาม มีกิริยามารยาทที่ดูแล้วน่าเลื่อมใสศรัทธา และมีความสุภาพอ่อนโยน มีความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ และท่านได้เคยเจอเกี่ยวกับโรคระบาด หลวงปู่ท่านเห็นหลายคนไม่สบาย ท่านก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะท่านเองก็เป็นโรคนี้ด้วยเหมือนกัน ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ท่านจงหายจากโรคนี้ แต่ถ้าท่านหมดบุญแล้ว ก็ขอให้ท่านมรณภาพ ตกตอนกลางคืนท่านได้นิมิตว่า หลวงพ่อบ้านแหลมได้นำน้ำพระพุทธมนต์มาเจริญให้ พอท่านตื่นมาท่านก็มาดื่มน้ำพระพุทธมนต์และสุดท้ายท่านก็หายจากโลกนี้ พระเครื่องของท่านมีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์เล่าขานมากมายตั้งแต่เหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทยจนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย หลวงปู่โต๊ะนั้นท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2456 ถึง 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2524 จนกระทั่งมรณภาพ รวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษา พระปิดตายันดวงเล็กหรือยันสุกิติมาพิมพ์เล็ก จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2521 ถึง 2523 ได้รับการปลุกเสกถึง 3 ไตรมาส พระปิดตายันดวงเล็กจะมีขนาดย่อส่วนลงมาจากพระปิดตาจัมโบ้ 2 ด้านหลังจะเป็นยันสุกิติมาหรือยันดวงนั่นเอง ด้วยขนาดองค์พระที่เล็กจึงได้รับความนิยมอยู่ในอันดับต้นๆของพระปิดตาเพราะว่า เด็กห้อยได้ผู้ใหญ่ก็ห้อยได้เหมือนกัน เดิมที่หลวงปู่จะตั้งใจปลุกเสกถึง 5 พรรษาแต่สุดท้ายพิมพ์นี้ได้รับการปลุกเสกเพียง 3 พรรษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 จนถึงปีพุทธศักราช 2523 เนื่องจากหลวงปู่ได้มรณภาพก่อนเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2524 ซึ่งนับว่าเป็นรุ่นที่หลวงปู่ปลุกเสกนานที่สุด ลักษณะองค์พระมีขนาดองค์พระที่เล็กที่สุดในพระปิดตารุ่น 3 ไตรมาส ด้านหน้าเม็ดพระศกควรเห็นเด่นชัดนิ้วมือและนิ้วเท้าคมชัดเจน ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ใบหูชัดเจน ด้านหลังพิมพ์อักขระชัดเจน และเป็นยันสุกิติมาเส้นแนวฉากในยันเป็นเส้นแนวตรงชัดเจน พระปิดตายันดวงเล็กหรือยันสุกิติมาพิมพ์เล็กจำนวนสร้าง 1. เนื้อผงธูปกรรมฐานจำนวนสร้าง 2,000 องค์ 2. เนื้อผงใบลานจำนวนสร้าง 51,174 องค์ พุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตาและโชคลาภโดยเฉพาะทางการงานและการเงิน พระปิดตากระโหนกข้างจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2522 ในปีพุทธศักราช 2522 ท่านพระครูวิโรจน์ได้จัดสร้างพระปิดตาขึ้นอีก2พิมพ์ คือพระปิดตากระโหนกข้างและพระปิดตาหลังยันณทนะ ซึ่งหลวงปู่ได้ปลุกเสกพร้อมกับพระชัยวัดปวเรศและพระสังกัจจายลอยองค์เนื้อนวโลหะ ในระหว่างการปลุกเสกนั้นได้เกิดไฟไหม้ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา สาเหตุมาจากเทียนบูชาพระ เมื่อไฟลามถึงกล่องที่บรรจุพระ ไฟเกิดมอดดับไปเอง นับว่าปาฏิหาริย์สร้างความมหัศจรรย์ให้แก่ผู้ที่พบเห็น ต่างกล่าวขวัญถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องชุดนี้ ลักษณะองค์พระรูปร่างโค้งมนคล้ายรูปไข่ เนื้อผงใบลานจะมีเม็ดมวลสารไม่ได้เป็นสีเทาดำล้วนๆ ด้านหน้าพระปิดตารุ่นนี้มีลักษณะอวบอ้วนคล้ายพระสังกัจจายเข้ายานสมาบัติ ทั้งสองข้างขององค์พระพิมพ์ลายกระโหนก ลายนูนคมชัด เส้นลายพระศกที่หน้าผากเป็นเส้นนูนชัดเจน ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ ใบหูชัดเจน เข่าอวบใหญ่ ด้านหลังเป็นยันตี ด้านหลังมีขอบเนื้อปิ้น ด้านหลังพิมพ์อักขระชัดเจน จำนวนการจัดสร้าง 1. เนื้อผงเกสร มีทั้งบรรจุตะกรุดและไม่บรรจุตะกรุด ไม่บรรจุตะกรุดจำนวนสร้าง 1,500 องค์ 2. เนื้อผงใบลาน ไม่บรรจุตะกรุดจำนวนประมาณ 6,000 องค์ เนื้อผงใบลาน บรรจุตะกรุดคู่จำนวนไม่เกิน 4,000 องค์ และเนื้อผงใบลานพิมพ์กรรมการบรรจุตะกรุดทองคำคู่จำนวน 40 องค์ และพิมพ์กรรมการพิเศษบรรจุตะกรุดทองคำและเงินอย่างละ1ดอกจำนวน 100 องค์ พุทธคุณเชื่อว่ามีความโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ พระปิดตาชุดนี้ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นเอง โดยมีพระภิกษุสามเณรช่วยกันกดพิมพ์ ลักษณะเป็นพระปิดตาแบบลอยองค์ มีรอยประกบข้างองค์พระ ขนาดสูงประมาณ 3.4 เซนติเมตร กว้าง 2.6 เซนติเมตร หนา 1.5 เซนติเมตร สามารถวางตั้งยืนได้ หลวงปู่ใช้เวลาปลุกเสกพระปิดตาชุดนี้นานถึง1 พรรษา ลักษณะองค์พระ ด้านหน้า ล่องระหว่างมือลึกชัด นิ้วมือชัด แขนล่ำใหญ่ ด้านหน้าตัวหนังสือคมชัดเจน ส่วนด้านหลังมียันนะ ขอบด้านข้างเป็นรอยประกบ ด้านหลังตัวหนังสือคมชัดเจน ใต้ฐานบรรจุตะกรุด1ดอก จำนวนสร้างเนื้อผงใบลานสีเทา มีทั้งบรรจุตะกรุดเงินและไม่บรรจุตะกรุดจำนวน 6,000 องค์ พุทธคุณโดดเด่นมากในเรื่องเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย และทางด้านการเงินและการงาน พระปิดตาณธนะ จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2522 ในปีพุทธศักราช 2522 ท่านพระครูวิโรจน์ได้จัดสร้างพระปิดตาขึ้นอีก2พิมพ์ คือ พระปิดตากนกข้าง และพระปิดตาหลังยันณธนะ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะได้ปลุกเสกพร้อมกับพระชัยวัดปวเรศและพระสังกัจจายลอยองค์เนื้อนวโลหะ ในระหว่างการปลุกเสกนั้นได้เกิดไฟไหม้ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา สาเหตุมาจากเทียนบูชาพระเมื่อไฟลามถึงกล่องที่บรรจุพระ ไฟเกิดมอดดับไปเอง นับว่าอัศจรรย์มาก สร้างความมหัศจรรย์ให้แก่ผู้ที่พบเห็น และต่างกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องชุดนี้ ลักษณะด้านหน้าองค์พระ ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ ใบหูชัดเจน ล่องหน้าตักและใต้ศอกลึกชัด ด้านหลังเป็นยันณธนะ ตัวหนังสือคมชัดเจน จำนวนการจัดสร้างเนื้อผงเกสร บรรจุตะกรุดคู่จำนวน 2,750 องค์ เนื้อผงใบลาน บรรจุตะกรุดคู่จำนวน 7,740 องค์ พิมพ์กรรมการพิเศษ บรรจุตะกรุดทองคำคู่จำนวน 10 องค์ พิมพ์กรรมการ บรรจุตะกรุดทองคำและเงินอย่างละ1ดอกจำนวน 100 องค์ พุทธคุณโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและเป็นเมตตามหานิยม พระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปีพุทธศักราช 2518 พระปิดตารุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพี สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2518 โดยไหว้วานให้วัดใหม่อมตรสหรือวัดบางขุนพรหมเป็นผู้ผสมผงกดพิมพ์ให้มีมวลสารสมเด็จบางขุนพรหมและผงอิทธิเจ ของหลวงปู่โต๊ะผสมอยู่ด้วย หลวงปู่ได้ใช้เวลาปลุกเสกนานถึง 6 พรรษา ลักษณะองค์พระมีขนาดกระทัดรัด พุทธศิลป์สวยงามลงตัว องค์พระล่ำ อ้วน สมบูรณ์ ไม่บรรจุตะกรุด ด้านหน้าลำต้นแขนใหญ่ ล่องระหว่างมือลึก ล่องระหว่างนิ้วลึกชัด ด้านหลังเป็นอักขระยันต์คมชัด จำนวนการจัดสร้าง เนื้อผงเกสรจำนวน 33,000 องค์ เนื้อผงใบลานจำนวน 3,000 องค์ พุทธคุณโดดเด่นมากทางด้านเมตตามหานิยม ความสำเร็จในหน้าที่การงาน พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2521 พระปิดตารุ่นนี้ทางวัดจัดสร้างขึ้นเอง โดยมีพระภิกษุและสามเณรช่วยกันกดพิมพ์ ลักษณะเป็นพระปิดตาแบบลอยองค์ มีรอยประกบข้างองค์พระ องค์พระ ขนาดสูงประมาณ 2.3 เซนติเมตร สามารถวางตั้งยืนได้ หลวงปู่ใช้เวลาปลุกเสกพระปิดตาชุดนี้นานถึง 1 พรรษา ลักษณะขององค์พระ ด้านหน้าล่องระหว่างมือลึกชัด นิ้วมือชัด แขนล่ำใหญ่ บางองค์กดพิมพ์ได้คมชัด เห็นเส้นเลือดขึ้นที่มือ ส่วนด้านหลังมียันนะตัวหนังสือคมชัด ขอบด้านข้างเป็นรอยประกบ ใต้ฐานบรรจุตะกรุด1ดอก จำนวนการจัดสร้าง เนื้อผงเกสรบรรจุตะกรุดจำนวน 1,014 องค์ เนื้อผงเกสรไม่บรรจุตะกรุดจำนวน 3,108 องค์ เนื้อผงใบลานบรรจุตะกรุดทุกองค์จำนวน 10,809 องค์ พุทธคุณโดดเด่นมากในเรื่องเมตตาและโชคลาภ โดยเฉพาะทางการงานและการเงิน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่